ตายลอยตายโอ้โห นี่บอลได้เหรอ
นี่เฉพาะตรงในสระสะพานไม้เคี่ยมใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ อันนี้คือ
แล้วก็เก็บมา เพราะมันไม่ทราบสาเหตุ
คุณลุง ว่าเป็น
แต่เขาเรียกปลาบ้า เขาเรียกว่าตะเพียนตะเพียนเยอะมากครับตะเพียน
อืม
ปลาตัวนึงแบบแบบนี้ประมาณสามสิบสี่สิบตัวได้
อ๋อ
ที่เหลือปลาเพียนหมดเลย
ช่วย
ก็ทางนี้เลย
พอดีได้เวลา
ทางกับสำรางก็ไปต่อแพนกมา
อ๋ออ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แต่ว่าเขา ไปต่อมาคับกันเองไว้ตก
โอ้มั่ง
ถ้าทิ้งไม่สวยนะ
ล่าโยนก้อนตายว่ะ
เล่าถึงการโยนบอล อี เอ็ม บอลหน่อยครับ
เอ่อเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำที่เสียใน ครับพื้นที่ของโครงการพระราชดำริครับหนองใหญ่
ครับ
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 เพื่อแก้ไขปัญหา การที่ปลามีปลาได้ ตายเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ได้โดย ทางท่าน นายกเทศมนตรีตำบลบางลึกก็ได้สั่งการให้ผม
ครับ
มาดำเนินการ
ครับ
ในเรื่องของการโยน ลูก อี เอ็ม นะครับเพื่อ
อืม
รักษาออกซิเจนในน้ำแล้วก็เพื่อให้มี
อืม
อากาศ
อืม
ให้ปลาได้หายใจได้นะครับ แต่ว่า
อา
ผมว่าที่ฝนตกก็น่าจะมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ น่าจะแก้ไขปัญหาได้
ครับ
ในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ครับผม ก็แล้ว เมื่อวันเช้านี้เห็นปลาลอยมีจำนวนเยอะไหมครับ
ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับแต่ว่าช่วงช่วงช่วงเมื่อวานจะเยอะกว่าวันนี้จะจะน้อยกว่าเมื่อวานเนื่องจากว่า
ครับ
นะครับฝนได้ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้สภาพของออกซิเจนในอากาศ
อืม ครับ อืม
นะครับมีเยอะขึ้น
ครับ
ก็เลยทำให้ จำนวนปลาที่ตายนะครับหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยน้อยเป็นจำนวนน้อยลง
ครับ ครับผม
จากเมื่อวาน
ครับ
นะครับ
ครับผม เดี๋ยวนายแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
อ่าผมนะครับชุมพล องอาจนะครับ
ครับ
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางลึก
ครับ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับนายครับ สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เนี่ยเกิดเหตุขึ้นมาลักษณะประมาณนี้
ซึ่งซึ่งมัน มันจะแก้ไขเยียวยาเป็นพืช
ยอมรับข้องของชุมชนได้มีส่วนรวมได้และลักษณะว่าดึงสัตว์น้ำออกมาใช้บางส่วนแล้วเราก็บริหารจัดการให้ให้เบาบาง
อืม
ซ่องในเรื่องของการ
ผมคัดใจว่ามาว่ากันในประมาณสัตว์น้ำเนี่ยมันหมาเกินไปแล้วใช่ไหมโอเคครับ
ครับผมหมาหมาครับ
โอเค
นาแนนหมาครับผมเพราะว่าสัตว์น้ำตรงเนี้ยมัน
โอเคอ่ะ
เอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยสัตว์น้ำอาจจะออกไปข้างนอกไปแหล่งน้ำเปิดเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหนึ่งมันเขาจะมีพฤติกรรมการกินอาหารที่จะอยู่ได้กินอยู่ตรงนี้ประจำแล้วมันเหมือนกับ
อืม ไม่ไปไหนแล้ว
มีอาหารไม่ไปไหนแล้วครับผมส่วนหนึ่งเนี่ยแล้วก็จะอยู่หน้าแนนอยู่ตรงเนี้ยครับผม
อ่า อ่า
ขยายแล้วหน้าแนน เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่า ต้องหาความร่วมมือของท้องถิ่นให้เกิดการยอมรับแล้วก็จับฉายขายบัตรหรืออะไรเนี่ยแล้วก็มุนทุนมาใช้อันที่สองก็คือว่า
อืม อืม
ต้องมีตัวตีออกซิเจน
อืม
อาจจะ ของพลังงานหรืออะไรเนี่ยที่ว่าเป็นโซลาร์เซลล์อะไรแบบเนี้ยครับผม
อืม อืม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 
ถ้าตะเกระยะยาวเนี่ย
โอเคครับ
อันที่สามก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการ เอ่อไม่ให้เกิดภาวะมลพิษก็คือว่าอาหารที่ให้ลงไปให้พอดีไม่ให้เลือดนี่พอเต่าที่ชอบท่ามจากชาวบ้านบางที อาหารให้เยอะหมาค่ายได้ท่องเที่ยวมานักท่องเที่ยวมามาค่ายหมากแล้วก็
อืม อืม อืม
พอให้แล้วเลือเลือเสร็จแล้วช่วงกลางค่ำกลางคืนก็ไม่กินแหละ
อืม อืม
กลายเป็นของเสียครับผม
โอเคโอเค
ครับ
อ่าวันนี้จำนวนปลาที่ตายเนี่ยลดลงใช่ไหมลดลง
ครับผมลดลงแล้วครับผม
ขาออกซิเจน
ขาออกซิเจนขาออกซิเจนถ้าดูโดยสภาพเนี่ยเมื่อเช็คเมื่อวานเดี๋ยววันนี้นี่เราเก็บไปเช็คแล้วครับผมเดี๋ยวผลจะออกเย็นๆ
ครับ โอเค
แต่ถ้าว่าเท้าที่ดูโดยสายตาเนี่ยขาออกซิเจนนี่ดีขึ้นแล้ว
โอเค
ครับโดยสภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยถึงเดี๋ยวผลจะออกเย็นนี้แล้วครับพรุ่งนี้จะมาเช็คให้อีกครั้งหนึ่งครับผม
ถ้าพรุ่งนี้ฟ้าเปิดนี่ก็จะดีขึ้นใช่ไหม
ครับผม
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวกลับไปนะผีตักที่นำเรียนตามประมงจังหวัดช่วยสรุปรายงานผู้ว่าด่วนถูกตอนเช้าเลยนะ
ครับ ครับผม
แต่เสนอมาตรการตามมาตรการด้วย
ครับ
ว่าหนึ่งลดจำนวนปริมาณสัตว์น้ำโดยการบริหารจัดการโดยชุมชน
ครับผม ครับผม
สองโดยการเพิ่มออกซิเจนอาจจะใช้เครื่อง
ครับ
กังหันอะไรต่างๆนะ
ครับผมครับผม
อันที่สามก็คือการจำหน่ายยาไอกาเฟอาหารในการควบคุมการให้อาหารเนี่ยให้มันลดลงพอดีกับ
ครับ ครับ ครับผม
จำนวนสัตว์นั่นนะ
ครับผม
เออเดี๋ยวคือมันจะเสนอด่วนเลยนะ
ครับ ครับผม
ตอนซื้อต่างๆเดี๋ยวผมจะไปลงเลยจะยุ่งนะ
ครับผม
โอเคนะ
ครับผม
แต่ว่าลดลงเลยนะวันนี้นะ
ครับผม
โอเค